สวัสดีค่ะ พวกเรา BR Sauce ก็ใกล้จะถึงเทศกาลที่พวกเราชาวบูรณะรำลึกรอคอยกันแล้วนะคะ นั่นก็คือ
วันคริสต์มาสนั่นเองครับ
อยากรู้กันไหมล่ะคะว่า ชาวบูรณะรำลึกเนี่ยมีความรู้สึกยังไงต่อวันคริสต์มาสในปีนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาถามความรู้สึกของพี่ๆน้องๆในโรงเรียนบูรณะรำลึกกันดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
Let's go.
คำถามแรกของเราก็คือคริสต์มาสคืออะไร
Hi Annie, I have quick question. What is Christmas for you?
For me, Christmas is about love and sharing because it's the time when the family gather up and share our happiness.
Impressive, thank you.
梁秀，我有一个问题想问你呀，圣诞节是什么呢？
圣诞节是分享爱的时间，还有是团聚的时间呀。
你们呢？
วันคริสต์มาสเป็นวันแห่งการแบ่งปันความสุขให้กับคนที่เรารัก เป็นช่วงที่พิเศษสุดสำหรับความรักของทุกๆคน ความรักที่มีต่อพระเจ้า
คำถามต่อไปนะคะก็คือรู้สึกอย่างไรกับเทศกาลคริสต์มาสในโรงเรียนบูรณะรำลึก เราไปถามคนในโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย คุณครูคะหนูขอสอบถามหน่อยนะคะว่ารู้สึกยังไงกับวันคริสต์มาสในโรงเรียนเราบ้างคะ
ค่ะครูก็นึกถึงรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของทุกๆคนในโรงเรียนเลยค่ะ
มันช่างเป็นวันที่พิเศษสำหรับเด็กๆทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้าพงมีความสุขมากที่ได้อยู่โรงเรียนบูรณะรำลึก ได้ร่วมทำกิจกรรมวันคริสต์มาสกับเด็กๆ สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ
พี่ๆมีความรู้สึก มีความสุขในวันคริสต์มาสนี้ และขอส่งความสุขนี้ให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ
ป้าดีใจที่เด็กได้แต่งตัวสวยๆในวันคริสต์มาสและเด็กๆมีความสุข ป้าก็มีความสุขด้วยในวันคริสต์มาส ขอให้เด็กมีความสุขกันทุกคน
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
คำถามต่อมาอยากบอกรักใครในวันคริสต์มาสกันคะ
ก็สำหรับผม รักใครไม่ว่ารักตัวเองให้มากกว่าครับ
สำหรับผม รักน้ำรักปลา รักเธอนะครับ
ผม รักข้างเดียวครับ
พี่ๆอยากบอกรักใครในวันคริสต์มาสคะ
รักทุกคนเลย
คริสต์มาสนี้อยากบอกรักใครคะ
อยากบอกรักมาม่าครับ
บอกว่าอะไรคะ
รักมาม่าที่สุดในโลกครับ
อยากบอกรักคุณครูค่ะ ขอให้คุณครูทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ I would like to send my love to my daddy on this Christmas. I feel blessed to have you in my life. I am thankful for all the beautiful moments. Merry Christmas.
คำถามต่อไป
เรามาถามน้องๆกันดีกว่าครับว่าอยากเจอซานต้ากันหรือเปล่า
อยากเจอซานตาคลอสไหม
We want to see Santa Claus.
ตอนนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ นั่นไงพี่อัดม.4 เราไปถามเขากันดีกว่าค่ะ
พี่อัดครับ ขอ3คำหน่อยครับสำหรับวันคริสต์มาสปีนี้
มันเจ๋งมากครับ
ขอ3คำ
ชอบมากมาก
รักพ่อแม่ รักคุณครู Love you นะ
มัน
ดีมาก
ตื่น
เต้น
มากค่ะ
มีความสุข
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนบูรณะรำลึกที่รักทุกคน ปีนี้เป็นปีที่ทั้งโลก วุ่นวายไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือโรคระบาดไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นผลให้คนเสียชีวิตจำนวนมากกว่า 25 ล้านคนทั่วโลก วิถีชีวิตของคนเปลี่ยน เราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น มีการสวมหน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่าง และก็มีปัญหาอื่นๆตามมามากมาย แต่ในฐานะที่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราต้องเข้าใจกัน และเห็นอกเห็นใจกันกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในเทศกาลคริสต์มาสนี้ ท่านรู้ไหมคะว่าพระเจ้ารักท่าน และพระเจ้าอยู่กับท่านเสมอ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น พระองค์ทรงดูแล ขอให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นเป็นพลังที่จะให้ท่านก้าวไปข้างหน้า แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจ ความรักในครอบครัว ความรักในเพื่อน ความรักในองค์กร จะมีส่วนหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยกัน ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านตลอดปีใหม่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก คริสต์มาสเป็นเวลา แห่งรัก คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก เพราะพระเจ้าทรงรักโลกา